สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ลุงเหน่งจะ ออกไปล่า เข้าป่าล่าสัตว์อันนี้ลงน้ำล่ากุ้ง <laughs> ก็เดี๋ยวจะพายเรือไป น่าจะประมาณสักสองกิโล เดี๋ยวมาดูมาชมกัน อ่ากว่าจะพายมาถึง เล่นน้ำเหงื่อหยดเลยอ่ะ อย่างนี้แหละ ชีวิตคน อะไรนะหากิน แบบตกกุ้งอย่างเงี้ย มันก็ต้องลุยต้องสู้ต้องทน ที่สำคัญต้องอึด ว่าแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง น้ำแรงป่ะไม่รู้ <laughs> แต่น้ำมันรู้สึกมันจะอ่อนแล้วนะเนี่ย ข้างล่างมันจะแรงก็ยังไม่เข้าใจ ตกก่อน จำมาตั้งไกล เล่นเอาหน่วยแล้วเพื่อจะมาถึง เพื่อจะได้สักตัวสองตัว หรืออาจจะไม่ได้เลยก็เอาแน่ไม่ได้ตอนนี้ เมื่อวานได้ไปสาม นี่ไม่รู้ปลาหรือกุ้ง ปลาดึง โอ้โหเอาแล้วไงสองคันเลย เจอปลาเขาแล้ว อ๋อมันไปพันกันนู้นมา ปวดหัวเลย สวกก็ไม่ได้เอามา สวกใส่ปลา กันตอดก็ดุกดุกดุกแล้ว กุ้งหรือเปล่าไม่รู้ กุ้งเฮ้ยปลาอีกแล้ว โธ่ กระดุกกระดุกอย่างกับกุ้งเลย อืมวันนี้ปลาขยง นี่ขยงขยงปลาข้าว เอาไงดี ลงไปก่อน เดี๋ยวก็ว่านทีหลัง ที่ได้ปลากดปล่อยไปแล้ว นี่เป็นปลาขยงต้องเอาเท่าไหร่ ปลาเยอะก็ดีหัวน้ำขึ้นเราจะได้จำไว้ ปลาแถวนี้เยอะ แล้วนั่นจะได้มาตกปลาได้ น่าจะใช่กุ้งอยู่นะ ใช่ไหมกุ้งหรือสวะ กุ้งไหม โอ้โห ดำปิดปีเลย โธ่ดูดิ ไม่ได้เข้าปากด้วย เออดูดิมันดำขนาดนี้ ดูดิ ดำมาเมี่ยมเลย <laughs> ไม่ดิ้นด้วย กุ้งใกล้จะหมดอายุ ใกล้จะลอกคราบ มันเลย ดำขนาดนี้เบาด้วยกุ้งแบบเนี้ย อืมตีไข่แตกก็ได้แล้วตวง โอ้นึกว่ากุ้ง แม่ปลามันชุมจริงๆ อืมดูเนี้ย ชุมจริงๆ น้ำกำลังจะลงเหน่งเข้ามาไม่ทันน้ำซะแล้ว มัวแต่ไปอยู่ตลาดปลา กลับมาไม่ทันก็เลยลองเสี่ยงดูเผื่อมันจะได้ ได้ไอ้ดำมาตัว โธ่ ไอ้ดำปิด นี่ก็มาหน้ารีสอร์ทเมื่อวานเนี้ย นี่ป้าย ร้านอาหารพร้อมที่พัก อืม ก็ชัดหน่อย มาอาหารพร้อมที่พัก ยิงสวนเบอร์โทรมีพร้อม เอาละลุงเหน่งก็มาเจอน้ำสองกระดองละ คือน้ำข้างล่างมันยังขึ้นไหลขึ้นอยู่ แต่น้ำข้างบนมันลง ก็สังเกตง่ายๆคือน้ำไหลลงนี่แหละพอทิ้งเบ็ดไปเนี่ยเอ็นก็จะ มันเหมือนกับว่ามันจะเข้ามาอยู่ใต้ท้องเรือเนี่ยเห็นไหม เหวี่ยงไปตั้งไกลมันกลับมาอยู่ใต้ท้องเรือเนี่ยอย่างเงี้ย เหวี่ยงไปนู่นเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว เนี่ยเรียกน้ำสองกระดอง ข้างล่างขึ้นข้างบนลง บางช่วงจังหวะก็จะเจอ เออข้างบนขึ้นแต่ข้างล่างลง หน้านี้แหละเป็นหน้าน้ำ สองกระดอง บางทีมันก็กำหนดไม่ได้อะทุ่นเนี่ย กุ้งมัน ลากไปลากมา ถ้าถ้ามันมีตัวกินนะ เพราะน้ำมันอย่างเงี้ยข้างล่างมันยังขึ้นอยู่ อ่าสำหรับวันนี้ลุงเหน่งก็คงจะต้องพอแค่นี้ก่อน น้ำมันลงแล้วกุ้งไม่เอาเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นเขาเรียกต้นจาก ซึ่งหน่วยมันหรือลูกมันกินได้นะที่ห้อยนั่นน่ะ เนี่ยห้อยเนี่ย นั่นคือลูกจาก แต่มันต้อง กินได้แล้วนะคือมันได้ที่แล้วอ่ะ ถ้าจะบอกว่ามันแก่แล้วกินได้ก็ไม่ใช่เหมือนมะพร้าวอ่ะถ้าแก่แล้วก็แข็ง แต่ถ้าอ่อนก็เหมือนมะพร้าวแหละแต่อันนี้มันจะเป็น เหมือนวุ้นๆอ่ะอร่อย ลูกจากเนี่ย นี่ก็เป็นที่ริมน้ำ นี่ที่ในคลองนี่จะเป็นดงต้นจากทั้งนั้นเลย ที่แม่น้ำมีแต่มันก็มันก็หมดไปเยอะแล้วเหลือแต่ในคลอง ครับผมวันนี้ลุงเหน่งก็ ต้องขอลาไปก่อนเอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ ก็ขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับที่คอยติดตามแล้วก็ติดตามรับชมลุงเหน่ง ลุงเหน่งแห่งบ้านสามน้ำ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ได้กี่ตัว ตามนี้เลยนะครับมีก็มีปลาขยงหนึ่ง กับ กุ้งหนึ่ง มาไม่ทันน้ำแล้วมัวแต่ไปอยู่ตลาดพระ <laughs> โอเคครับไปคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ